ไม่ใช่กูร้องไม่ได้อันเนี้ย
ถ้าเกิดเข้าไม่ถูกเกาะเรามาก็ได้
ไม่ ทราบเราไม่ต้องเปลี่ยนทราบเราไม่ต้องเปลี่ยนรักที่ให้เธอไปไม่ได้คิดอะไรอะไร ทราบเราไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไม่ต้องเกรงใจ ก็มันเต็มใจให้เธอ My girl แต่จะน่ารักวันนี้ก็รักเธอได้เท่าเดิม Baby baby my heart ต่อให้มันใหญ่กว่านี้ก็คงรักได้แค่เธอ Only you
รักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะฮะอ่ะฮะ เทใจทั้งใจไปให้เธอหมดรักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะฮะอ่ะฮะ
โอ้โหแม่งเอ้ย
มากขึ้นน้อยลงคงไม่ได้แล้วฮูวีฮูก็วีบีวีไวเวิร์น
ต่อเลย
ฮูวีมีรักแล้วไงอุ้ยภาษาอังกฤษด้วยอะมึง
รักแล้วไง
ฮูวีฮูก็มันลีมินที่มันโลกสวยโลกสวย
โอ้ย โอ้ย
ง่ายมากอะ
มันไม่มีคำว่าโลกสวย
อ๋อโลกสลาย
กลัวโลกสวยช่วงนั้นคำนี้มันยังไม่มาเลย
โลกสวยมายังไงวะ
โลกสลายอ่ะเป็นโลกสวยทุกคน ขอโทษทีมันไกลอ่ะ
เฮ้ยบันเทิงมาก
โอ้ยตายห่า
แต่ก่อนจะมาหยุดไอ้โลกสวยเนี่ยไอ้ตั้งแต่หูยีภูมิก็ผิดมาหมดแล้วนะ
อ่ะมันร้องว่าอะไรบ้างวะ
We girl baby you're my world ว่าโอว่าไอนี่ก็รักแล้วนะ
อ๋อมันจังหวะนั้นไงเราไม่สะดวกเราไม่รู้โทษทีคือกูซ้อมเพลงชูทางไลน์มาค่ะ แต่อยู่ดีๆ
เอาที่ซ้อมมาเยอะเลยเหรอ
อยู่ดีๆมันมาเล่นเพลงนี้ กูซ้อมตึงเข้ามาวัสถานาโสดกูซ้อมเพลงนี้มา
แล้วทำไมมาร้องอันนี้อ่ะ
แล้วพอมาถึงมือกีตาร์บอกว่าอ๋อมึงบอกว่าให้ซ้อมเพลงนี้อ้าวกูก็ลืม
เรา
เอ้า
ไม่เป็นไรโดยรวมก็คือ
โอเค
โอ
โอเค
อ๋อโอเคดี
เค
โอเค
ฟังได้ผิดไปนิดเดียวเองนิดหน่อย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนิด
จริง
โอเค